สำหรับใครนะคะที่ยืนยันชื่อนะคะ ด้วยเครื่องหมายสีฟ้าไปแล้วนะคะ แล้วอยากให้ชื่อของเราเนี่ยแสดงผลนะคะเป็นชื่ออื่นนะคะ ที่เราอยากให้แสดงนะ ก็ให้เรานะคะกดไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะคะ เลือกรายละเอียดส่วนตัว เลือกโปรไฟล์ แล้วก็กดไปที่ชื่อนะคะ กดไปที่ชื่อ เสร็จแล้วนะคะ เลือกจัดการชื่อตามภาษาที่กำหนด อ่า แล้วเราก็กรอกชื่อลงไป อ่าแล้วก็กรอกรหัสผ่านนะคะ อ่าโอเค เรียบร้อยนะ อ่าแล้วเรามาดูชื่อเรา อ่านะคะ ชื่อเราก็เปลี่ยนเป็นนานะจังอยากซีแล้วนะคะ แต่ว่าชื่ออันเนี้ยมันจะแสดงผลเฉพาะคนที่ตั้งเมนูเป็นภาษาไทยนะ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งเมนูเป็นภาษาอังกฤษอะก็จะเป็นชื่อที่เราได้รับการยืนยันตัวตนนะคะ